เริ่มเลยนะคะ เปิดไปที่บทที่ สี่ นะคะ All verbs are not created equal อืมวันนี้เป็นเรื่องที่พี่ชอบมากอ๋อแสดงว่ามัน <laughs> แสดงว่าน้องจะไม่ชอบ เป็นเรื่องที่พี่ชอบมาก แล้วก็พี่คิดว่าน้องจะไม่ไม่ไม่น่าจะได้เรียนที่ที่ไหนอ่ะอืมเอามาเอามาให้แต่ว่ามันมันมีมันมีอยู่ในในเนื้อหาที่ควรจะต้องเรียนนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ verb นะคะเรื่องเกี่ยวกับ verb อ่ะ เรื่องมันจะต่อเนื่องมาจากเมื่อวานตอนที่เราพูดเรื่อง passive จำได้ไหมคะแล้วบอกว่า as we have learned เมื่อวานเราเรียนอันนี้ไปบอกว่า some verbs resist passivization verb บางตัวเนี่ยมัน resist passivization passivization คือการทำ passive อะนะ verb บางตัวมัน resist การ passive ก็คือหมายความว่าบางตัวมันไม่สามารถทำ passive ได้ เข้าใจไหมคะ verb บางตัวไม่สามารถทำ passive ได้ and that is because they do not take objects น้องจำได้ไหมเมื่อวานที่เราคุยกันว่า verb ที่มันทำ passive ไม่ได้มันจะมีเหตุผลบางอย่างอยู่ ที่มันทำไม่ได้อะเพราะอะไรอ่ะพี่อยากรู้ว่าจำได้ไหมแล้วเมื่อวาน เหตุผลก็คือมันมันไม่มีไม่มีกรรม มันไม่มี object ใช่ไหมคะ ฉะนั้นตรงนี้ก็สรุปให้อีกรอบหนึ่งของเมื่อวานก็คือว่าที่มันทำ passive ไม่ได้เพราะว่า they do not take objects มันไม่มีกรรมตามมา เอาล่ะ เราจะมาทวนกันว่าเมื่อวานที่เรื่องของเมื่อวานเนี่ยมาถึงวันนี้เนี่ยที่มันไม่มีกรรมเนี่ยเป็นยังไงบ้างลองดูประโยคนี้ลองดูประโยคนี้เราบอกว่า the meat must flip must be flipped over ขออภัยค่ะ the meat must be flipped every fifteen minutes แปลได้ไหมเข้าใจไหมเข้าใจประโยคนี้ไหม the meat meat ก็คืออะไรฮะ เนื้อ เนื้อเนี่ยจะต้องถูก flip ก็คือหมายถึงถูกกลับก็คือแปลว่าอะไรอ่ะแบบพลิกอ่ะเวลาเราทอดเนื้ออย่างเงี้ยใช่ไหมเนื้อจะต้องพลิกทุกๆ สิบห้า นาที uh, eggs should always be cooked at low temperature แปลได้ไหมคะ ไข่จะต้องเร็ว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 พูดออกมาแล้ว ไข่จะต้อง always be cooked ต้องต้องต้องปรุงให้สุกเนี่ยที่อุณหภูมิต่ำถ้าเกิดสูงเนี่ยมันจะไหม้ใช่ไหมน้องจะเห็นว่าอันเนี้ยมันเป็น must be flipped should be cooked อันเนี้ย passive แน่ๆ เหตุผลที่มันเป็น passive ได้เพราะอะไร คิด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 ให้เวลาคิด เพราะว่าคำว่า cook เนี่ย มันไม่ใช่ไข่มัน cook เอง ถูกไหมเหตุผลมันคืออะไรก็คือเราต้องไปไป cook มันถูกไหมฉะนั้นไข่จึงถูก cook ถูกไหมคะ เหตุผลมันเป็นเรื่องของ cook อาดีมาบิวตี้ต่อไปขอดู flip เคสเดียวกันเลย flip แปลว่าอะไรคะแปลว่าพลิกกลับ เนื้อมันกลับตัวเองได้ไหมน่ากลัวนะถ้าเนื้อมันพลิกกลับด้านเองได้อย่างเงี้ยฉะนั้นมันคือเนื้อมันต้องถูกกลับถูกไหมฮะฉะนั้นเหตุผลหลักก็คือว่ามันเป็นเรื่องของ verb เพราะ verb เหล่านี้มัน take objects ถ้าถามถ้าคิดดีๆถามว่าอะไรคือ object ของ flip น้องลองคิดดู อะไรคือ object ของ flip จริงๆ แล้วอ่ะก็คือ meat นั่นแหละ แต่เราพูดกลับเข้าใจไหมว่า meat ถูก flip อะไรคือ object ของ cook จริง ๆ แล้วอ่ะก็คือ eggs แต่พูดพอเปลี่ยน eggs เป็นประธานก็กลายเป็นว่า eggs ถูก cook เข้าใจไหมฮะ ฉะนั้น verb เหล่านี้ที่มันทำ passive ได้ เพราะมันมี object ที่เห็นชัดกันอยู่ ลองดูประโยคนี้ค่ะ Onions can stay out of the fridge for two months ทุกคนรู้จัก onions คืออะไรฮะ หัวหอมที่แบบว่าหั่นแล้วน้ำตาจะไหลใช่ไหมมันจะแสบๆใช่ไหมอ่าหัวหอมเนี่ยสามารถจะอยู่นอกตู้เย็นได้ถึง สอง เดือนอ่ะทุกคนลองเปลี่ยนประโยคนี้ให้เป็น passive voice อ่ะลองเปลี่ยนพร้อมกันเลย Onions can stay out of the fridge for two months จะเปลี่ยนว่าไงดี Onions ว่าไงดีฮะ Can be stay เหรอ ได้ไหมหัวหอมสามารถจะถูกอยู่นอกถูกอยู่ได้ไหม แสดงว่าประโยคนี้ can stay out of เนี่ยเปลี่ยน passive ได้ไหม ไม่ได้ เราทำแบบนี้ไม่ได้ ทุกคนบอกมาให้พี่จะให้ผ่านนะ เหตุผลที่ประโยคนี้ทำ passive ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะคำว่า เร็วเร็วเร็วเพราะคำว่าอะไรทำทำคำหลักเลยทำให้ passive เกิดไม่ได้ประโยคนี้คือคำว่าอะไรฮะ stay stay แปลว่าอะไร อยู่อยู่มีกรรมไหมอืมฉะนั้นถามว่า onions เป็นกรรมของคำว่า stay ได้ไหม ก็ไม่ได้ ฉะนั้นเราเลยทำ passive ไม่ได้ เพราะ stay out of the fridge เนี้ยมันเป็นไปเป็น verb ที่ไม่มีกรรมมาตามหลังเราไฮไลท์ตรงคำว่า stay แล้วจะเห็นภาพเลยว่า โอเค ไม่ใช่ verb ทุกตัวที่จะเหมือนกัน ฉะนั้นเลยตั้งชื่อบทนี้บอกว่า not uh, all verbs are not created equal มันไม่ได้เท่ากันทุกตัว ลักษณะอย่างนี้ก็คือว่า stay นั้นจะไม่มี object ฉะนั้นเราจึงทำเป็น passive ไม่ได้ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราจะกลับมาสู่ภาษาไทยของเราอ่าแล้วทำ passive ไม่ได้เพราะอะไรได้แล้วนะ เราจะดูก่อนว่าถ้าภาษาไทยของเราเนี่ย ภาษาไทยเรานั้น verb ในภาษาไทยเราเนี่ยมัน take objects หรือเปล่า ก็คือหมายถึงว่ามันมีกรรมหรือเปล่า ลองคิดดูทีละประโยคคิดพร้อมๆกันนะคะ อันที่หนึ่งเนื้อไก่ควรปรุงจนสุกสนิท verb ในประโยคนี้คือคำว่าอะไร ปรุง ปรุงเนี่ยมีกรรมไหมมีคำว่าอะไรคำว่าอะไรคือกรรมของคำว่าปรุง ก็คือเนื้อไก่ ถูกไหมคะ แสดงว่าข้อนี้เป็น passive ได้ ถูกไหมคะ อันที่สองเราสามารถใช้นมวัวแทนกะทิในสูตรนี้ได้โอ้ชัดมากเลย verb คือคำว่าอะไร ใช้ ก็คือใช้นมใช่ไหมคะ ใช้นมแทนกะทิ อ่ะโอเค แสดงว่าข้อนี้มีกรรม ข้อที่ สาม หากไม่เก็บในตู้เย็นกะทิจะเสียภายใน หนึ่ง วัน มี verb ถึง สอง ที่ด้วยกัน คือคำว่าเก็บและคำว่าเสีย พูดมา มีกรรมไหม หากไม่เก็บในตู้เย็น ถามว่าเก็บอะไร เก็บกะทิ ถ้า refer ในประโยคเก็บกะทิใช่ไหม เก็บกะทิแสดงว่าเก็บมีกรรมไหม มี เสีย กะทิถูกเสียมีไหม ไม่มี แสดงว่าเก็บเนี่ยมีกรรม แต่เสียเนี่ยไม่มีกรรม โอเคไหมคนละตัวละ เริ่มแยกออกหรือยังคะ เข้าใจไหมคะ พยายามกลับมาสู่ nature ก่อนว่าของของแต่ละภาษาก่อน ภาษาเรามันจะเป็นแบบนี้ ต่อไปอันที่สี่บอกว่าต้นโหระพางอกใหม่ทุกสองสัปดาห์ค่ะ ต้นโหระพางอกใหม่ทุกสองสัปดาห์ verb ในประโยคก็คือคำว่า งอก งอกมีกรรมไหม ไม่มี ต้นไม้มันงอก มันไม่มีคำว่าถูกงอก เข้าใจไหมเนี่ยก็สังเกตเลยว่าจริง ๆ แล้วน่ะเราไม่เคยคิด sense เหล่านี้ในภาษาแม่ของเราเลยนะที่จริงๆแล้วมันมีมันมีส่วนที่คิด แต่ไอ้งอกที่ว่านี้ถือว่าไม่มีกรรมเขียนขีดไว้ด้วยนะว่าอันนี้ไม่มีกรรม ต่อไปนะฮะ เกลือดูดซึมความชื้นได้ง่าย เกลือดูดซึมความชื้นได้ง่าย verb ก็คือคำว่าหรอ verb คือความชื้นเหรอ verb คือดูดซึม ฉะนั้นดูดซึม something ถูกไหมฮะ อันนี้ก็ถือว่าจะมีกรรมอ่ะเอาแทนค่าได้ครับว่าถ้ามีกรรมเราจะเขียนถูกแล้วกัน อ่าเนี่ยถูกถูกถูกหมดเลย อ่าเดี๋ยวว่าส่วนไม่มีกรรมก็แทนว่ามันมีว่าว่ามันว่ามันเป็นเครื่องหมายผิดนะครับจริงมันไม่ได้ผิดมันแค่ไม่มีกรรมแค่นั้นเองงั้นสรุปว่าถ้าคำถามถามว่า do all Thai verbs take object verb ทุกตัวหรือเปล่าที่มีกรรมภาษาไทย ตอบก็คือไม่บางตัวก็ไม่มีเห็นไหมเราก็จะเห็นธรรมชาติของสองภาษาว่ามันมีบางอย่างที่ common กันอยู่ในสองอย่างแล้วเวลาคิดเนี่ยวันนี้เราพี่จะไปช้าๆนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคิดเราเราต้องละเอียดมากๆเลยฉะนั้นน้องอย่าพึ่งอย่าพึ่งหมดแรงพี่จะไปช้าๆแต่ว่าให้ให้ทุกคนเข้าใจทีละ step ทีละ step อ่ะเราเรียกของภาษาไทยผ่านแล้วนะคะ verbs that do not take objects เราจะพูดถึงประเด็นที่หนึ่งก็คือแล้ว verb ที่ไม่เอากรรมไม่ไม่มีกรรมตามหลังเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง In English there are two main types of verbs that do not take objects แบ่งเป็น สอง ชนิดในภาษาอังกฤษแบ่งได้ สอง อย่าง อันที่ หนึ่ง เรามาดูนะคะ The surface of the cake will crack when removed from the oven too quickly. แปลสิ หน้าเค้กจะจะแตกเมื่อเอาออกจากเตาเร็วเกินไป Fresh eggs sink when put in a bowl of ขออภัยค่ะ in a bowl of water. ไข่สดจะจมเมื่อใส่ไว้ในเมื่อเอาไปใส่ในในถ้วยมีน้ำอ่ะเราสังเกตเลยว่า crack กับ sink มีอะไรที่เหมือนกัน น้องลองลองหาสิ่งที่เหมือนกันในคำว่า crack กับคำว่า sink พูดในเวลาพี่ถามกว้างๆไงคือพูดในประเด็นไหนก็ได้นะคะ any aspect you can think of ที่ไหนก็ได้น้องลองพูดออกมา การที่บอกว่าหน้าเค้กจะแตก ไข่จะจมไอ้คำว่า crack กับคำว่า sink เนี่ยมีอะไรเหมือนกันอยู่ลองคิดดู มันเป็น active อ่ะได้ active แล้วอะไรทำให้ทำให้มันเป็นได้เป็นเป็นเป็น active ทำไมมันถึงไม่เป็นเอ่อเอ่อทำไมมันถึงไม่เป็นไม่เป็น passive เออมันเป็นแค่ active เพราะอะไร ใช่ ก็คือนึกภาพนะคะ หน้าเค้กนะคะ แล้วมัน crack อย่างเงี้ย ก็คือแสดงว่า verb เนี้ยทำด้วยตัวเองได้ไม่ต้องถูกกระทำเข้าใจไหมไอ้ไข่จมเนี่ยเราต้องมีมือไปกดไข่ลงไปไหม มันจมเองได้ถูกไหมฮะ แสดงว่าสิ่งที่ crack กับ sink มีเหมือนกันก็คือว่า verb เหล่านี้มันทำเองได้ ลักษณะ verb อย่างเงี้ยที่มันทำตัวเองเองได้น่ะเราจะเรียกในเชิงในเชิงชื่อเต็มๆคือ verb ไม่ต้องการกรรมใช่ไหมเดี๋ยวเขียนชื่อเต็มให้ก่อนเอ่อ intransitive Intransitive verb แต่ว่ามันยาวไปนะฮะ มันยาวไป ฉะนั้นพี่จะย่อให้เราเป็นรหัสตรงกันก็คือ intransitive verb เราจะเรียกมันว่า V I นี่คือรหัสที่ หนึ่ง วันนี้รหัสจะเยอะมากนะ ทุกคนต้องสมาธิดีๆนะ พี่จะพูดถึงรหัสตัวที่หนึ่งนะคะ คือ V I V I แปลว่าอะไรตอบเร็ว V I ก็คือเป็น verb ที่ไม่ต้องการกรรม ภาษาไทยมีชื่อเรียกด้วย อกรรมกริยาถูกต้องอกรรมกริยา ก็คือไม่มีไม่มีกรรมตามหลังมา เช่นเนี่ย หน้าเค้กแตกแตกนะก็คือไม่มีกรรมตามหลังมา ไข่จมจมก็ไม่มีอะไรตามหลังมาอ่าเรียบร้อยนะคะนี่คือ V I ในชุดที่ หนึ่ง อันที่สองเพราะบอกมี สอง ชนิดใช่ไหมอ่าว่าที่มันไม่มีกรรม อีกอันหนึ่งที่ไม่มีกรรมและเด่นมากเลยคือพวกนี้ลองดูนะฮะ Hormone free pork should appear reddish pink แปลออกไหมเนี่ย hormone free pork pork ก็คือเนื้อหมู เนื้อหมูที่ hormone free ก็คือหมายถึง อ่าไม่ไม่ใส่สารนะอ่าเนื้อเนื้อหมูที่ไม่ไม่ไม่ใส่ไม่ไม่มีฮอร์โมนไม่ไม่ใส่สารเนี่ย should appear reddish pink ควรจะ appear pink appear นี่ปกติเราแปลว่าปรากฏใช่ไหมคะ ในที่นี้มันมันไม่ใช่ปรากฏลองแปลความหมายดีๆเขาบอกว่าปรับความหมายนะเขาบอกว่าก็เนื้อหมูที่ไม่ไม่ใส่สารเนี่ยควรจะ appear pink ก็คือแปลว่าจะมีสีชมพูแล้วเป็นชมพูแบบ reddish ด้วยอ่ะชมพูแบบออกแดงๆ reddish ก็คือมาจาก red ก็คือแบบออกแดงๆอ่ะแสดงว่า appear ตรงเนี้ยนะ ไม่ได้แปลว่าปรากฏแต่มีสีชมพู แปลรวบไปเลยว่ามีสีชมพู นะฮะ คำว่า appear นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งไว้นี้ไว้ก่อนนะฮะพี่ทำตัวเอียงไว้ให้นะอันที่สอง bananas will turn bad faster when they are kept with other fruit อ่ะแปลนะฮะกล้วยจะ turn bad นี่หนูแปลว่าอะไร เออเห็นไหมไม่มีใครแปลเป็นคำว่าเปลี่ยนเป็นแย่ไม่ได้ turn bad แปลใหม่ก็คือก็เสียนะกล้วยมันจะเสียนะ เสียเร็วขึ้น ถ้าเราเอากล้วยเนี่ยไปไปเก็บรวมกับ other fruit ก็คือผลไม้อื่นๆ ต่อไปอันที่ สาม avocados grow softer as they ripe เอ่อ ripe ที่ว่าก็คือสุกใช่ไหมคะ ฉะนั้นบอกว่า avocado จะ grow softer จะแปลว่าอะไรดีอะ เราจะไม่แปล grow softer ว่า grow เพิ่มขึ้น softer นุ่มขึ้น เราแปลรวบเลย grow softer ก็คือจะนุ่มขึ้นจะนุ่มขึ้นเมื่อมันสุก จะนุ่มเมื่อสุก Garlic is a close relative of onions. Garlic คือกระเทียม กระเทียมเป็น close relatives of onions เป็น <laughs> เป็นญาติกับหอมก็คือแปลว่าอะไรอ่ะ เป็น สายพันธุ์ใกล้เคียงอ่ากับกับหอม เป็นพันธุ์ที่ใกล้เคียงกับหอม น้องสังเกตนะคะว่า ให้หาว่า appear turn grow และ is สี่ตัวนี้มีอะไรบางอย่างที่เหมือนกัน พี่ให้เวลาคิดค่ะอ่าลองดู ให้เวลาคิดให้เวลาคิด คำถามนะคะ ขออีกทีนะคะ ที่ดูอยู่ก็คิดด้วยนะคะ พี่ถามว่า appear turn grow และ is เนี่ย มีอะไรบางอย่างที่เหมือนกัน ใบ้ให้ว่ามันไม่เหมือนชนิดแรกไอ้เมื่อกี้เราบอกว่าเป็น V I ก็คือมันไม่มีกรรม แต่อันเนี้ย แอบไม่เป็นอย่างนั้นทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ลองคิดซิว่า appear turn grow is เกิดอะไรขึ้นในที่นี้ ตามด้วย adjective อันไหนบ้างอ่ะมาเช็คอ่ะเพื่อนตอบมาแล้วลิศว่าไงนะคะ ตามด้วย adjective เช่นอะไรบ้างตามด้วย adjective อ่าเช่นคำว่า อ่า reddish pink อ่าโอเคเป็น adjective คำว่าอะไรอีก bad เอ๊ะแต่ softer ไม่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  soft adjective แต่ softer มัน เหมือนเหมือนจะเป็น โอ้โอ้โอ้จะเป็นได้อ่ะคำถามคือ และ a close relatives of onions อันนี้ใช้ adjective ไหม อ่าแสดงว่าถ้าตอบว่าตามด้วย adjective เนี่ย ถูก แต่ยังไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ามาละมาละมาละมี adjective ตามหลังมาใช่ แต่มันมีอย่างอื่นด้วยที่ไม่ใช่ adjective ที่ตามหลังได้ ตามด้วย noun ได้ นี่ไง a close a close relative a relative of onions ญาติของหอม อ่าได้ อันนี้มี noun มีทั้ง noun ตามหลังได้ มีทั้ง adjective ตามหลังได้ แล้วไงอ่ะ แล้วมันมีอะไรที่เหมือนกันอีกนอกจากนี้ ถูกถูกแล้วนะที่ตอบมาถูก มีอื่นอีกไหมคะ โครงสร้าง อ่าแล้วยังไงต่อ พี่ว่าข้อ สามพี่แอบขีดผิดว่ะ <laughs> พี่เห็นพี่เห็นความเบลอของตัวเองในข้อ สามแล้ว ข้อ สามที่คนทำตัว grow เป็นเอียงปะใช่ปะแล้ว softer ไปขีดตรงนี้ แต่ช่างมันเถอะนะ ถือว่าบางที เราก็เออได้บ้างนะคะไม่เป็นไรอ่ะเอ่อลองดูมีอะไรอีกที่มันที่มันคล้ายๆกัน เมื่อกี้ตอบมาดีแล้วอ่ะมันมี adjective ตามหลังได้ มันมี noun ตามหลังได้ แล้วไงอ่ะ adjective กับ noun เหล่านี้ที่ตามหลังพวกมันอ่ะเป็นกรรมของคำนั้นหรือไม่ คิด pink เป็นกรรมของ appear ใช่หรือไม่ ไม่ใช่ bad เป็นกรรมของ turn ใช่หรือไม่ ก็ไม่ใช่ softer เป็นกรรมของ grow หรือเปล่า ก็ไม่ใช่ หัวหอมเป็นกรรมของ is หรือเปล่า ก็ไม่อะ แสดงว่ามันไม่ใช่กรรม แล้วมันใส่มาทำไม มันเหมือนกับว่าถ้าเราไม่พูดเนี่ย มันจะแปลกมาก น้องเราเอานิ้วปิดตรงประโยคแรกเอาไว้ ตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะ Hormone free pork should appear แล้วจบแค่นี้ Hormone free pork should appear เข้าใจไหม เอาตอบกันเลยเข้าใจไหม ไม่เข้าใจ ไม่รู้เรื่อง Bananas will turn กล้วยจะเลี้ยวอย่างเงี้ยเหรอ มันแปลว่าอะไร เข้าใจไหม ถ้าไม่ใส่นี่เข้าใจไหม ไม่เข้าใจ Avocados grow อาจจะพอได้นะ avocado เติบโตอย่างนี้เหรอ แต่มันต้องการประโยชน์ที่ว่ามันนุ่มขึ้นหรือเปล่า ก็ไม่ได้ อันต่อไป garlic is กระเทียมเป็น เป็นอะไรวะ ฉะนั้นแสดงว่าส่วนด้านหลังที่เราหันไว้เนี่ย ต้องใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ต้องใส่ มันต้องใส่ ใส่ปุ๊บ แล้วทำให้ verb ตัวนั้นแปลออกทันทีเราต้องโยงไปเลยว่า appear กับ pink เนี่ยมาด้วยกัน turn กับ bad เนี่ยมาด้วยกัน grow กับ softer เนี่ยมาด้วยกัน is กับ a close relative เนี่ยมาด้วยกัน ทุกอย่างมาด้วยกันหมดเลย แสดงว่า verb เหล่านี้เป็น verb ที่มีคุณสมบัติพิเศษบางอย่าง คือมันจะเชื่อมด้านหน้ากับด้านหลังว่าเป็นอันเดียวกัน พี่ถามว่า เนื้อหมูควรดูแล้วมีสีชมพู อะไรสีชมพูครับบอกพี่หน่อยนะเนื้อหมู สิ่งที่ pink ก็คือพอ หันนะหันนะ กล้วยจะเน่าอะไรเน่าคะ กล้วย bananas กับ bad เห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ grow softer กระเทียมเป็นญาติของหอม ญาติของหอมคือใครคะกระเทียม <laughs> เป็นสายพันธุ์ใกล้เคียงกันแสดงว่าทั้งหมดเนี้ยโยงเข้าหากัน มันเลยมีชื่อเรียกของมันโดยเฉพาะ verb ที่ทำหน้าที่เชื่อมหน้าเชื่อมหลังอันเนี้ยก็คืออะไรนั่นเอง linking verb นี่ไง อ๋อเราทุกคนรู้จักอันเนี้ยแต่นึกไม่ถึงว่ามันคืออันนี้แหละ ทั้งหมดที่เรียนไปเนี่ยคือ linking verb และพี่แอบให้ไว้ใน เอ็ม ที แล้วด้วยว่า linking verb จะมีตัวย่อของเราก็คือย่อว่า ฮะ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  แอล วี ค่ะ ย่อ แอล วี ย่อว่า แอล วี แต่ตอนนี้ต้องต้องเพิ่มไปนิดหนึ่ง สิ่งที่ตามหลังมาเนี่ย มันจะมีชื่อเรียกของมันโดยเฉพาะนะเมื่อกี้ที่ลิศบอกว่าอันนี้นะ ตามหลังมาเป็น adjective adjective พี่ก็แย้งบอกว่าเอาแต่บางอันมาเป็น noun นะ ไอสิ่งที่ตามหลัง linking มาเนี่ย มันจะมีชื่ออยู่คือ แอล วี จะบวกด้วย เอส ซี เอส ซี นะคะ แต่ เอส ซี ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูต่อเอาแค่ แอล วี ให้เข้าใจก่อนว่าเดี๋ยว เอส ซี คืออะไร เอส ซี คืออะไร สรุป verb ที่ไม่มีกรรมมีกี่ชนิด สอง หนึ่ง ก็คือ วี ไอ สอง ก็คือ แอล วี มี สอง อัน ความยากระดับเบื้องต้นก็คือ ตอนนี้น้องต้องแยกให้ออกก่อนว่าอะไรคือ วี ไอ และอะไรคือ แอล วี ไม่เหมือนกันเข้าใจไหมฮะ ถ้า วี ไอ มันมันมันใช้ตัวเดียวของมันแล้วมันจบเลย แต่ถ้า แอล วี มันต้องมีบวกตามหลังมา แต่สิ่งที่บวกนั่นนะไม่ใช่กรรมเป็นเพียง เอส ซี เดี๋ยวพี่จะบอกอีกทีว่า เอส ซี คืออะไร ขอของงงๆนี้ไว้ก่อน อ่ะ มาดูในในใน box นี้ให้เปรียบเทียบนะฮะสองประโยคนี้ Bananas turn brown quickly แปลสิ กล้วย turn brown quickly จะแปลว่าอะไรนะครับว่ามันอะไรเหรอ turn brown quickly กล้วยมัน เราเห็นภาพยังไง กล้วยมันทำเป็นอะไร กล้วยมัน เหมือนตอนแรกมันเหลืองใช่ไหม แล้วตอนนี้มัน turn brown อ่ะ มัน มันดำอ่ะ มันกล้วยมันเปลี่ยนสีใช่ไหม turn brown ถ้าจะเห็นเลยว่าไอ้ turn brown อย่างเงี้ยก็ถ้าแปลแบบ basic ก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมอ่าก็กล้วยมันสีเข้มขึ้น สีน้ำตาลขึ้นอย่างรวดเร็ว อีกอันหนึ่ง he turned the bowl upside down เขา เขาคว่ำถ้วย ที่ถามว่า turn ในประโยคที่หนึ่งกับ turn ในประโยคที่สองต่างกันอย่างไร คิดมา
แบบที่สองมี
เอางี้ทั้งสองประโยคอ่ะเป็น turn ในความหมายเดียวกันใช่หรือไม่ ไม่ อันแรกมันแปลว่าอะไร อันแรกมันให้ความรู้สึกว่ามันเปลี่ยนใช่ไหมคะ จากเดิมมันเป็นกล้วยสวยๆ สีเหลืองสักพักนึง turn brown ก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล อันที่สอง turn the bowl เขาบอกว่าเขาคว่ำถ้วย แสดงว่าถ้ามองในเชิง grammar turn ในสองประโยคนี้ต่างกันยังไง brown เนี่ยใช่ object หรือไม่ ไม่ใช่ มันแค่จะมาลิงก์กันเฉยๆ ถูกไหม turn ตัวที่หนึ่งเป็น turn แบบ แอล วี turn ตัวที่สองเขาคว่ำถ้วย เขาคว่ำถ้วย แสดงว่าถ้วยเป็นกรรมของคว่ำถูกไหม turn ตัวที่สองไม่ใช่ แอล วี แล้วมันคืออะไร ใช่ วี ไอ ไหม เพราะถ้า วี ไอ มันจะไม่มีกรรมใช่ไหมคะ เราจะเข้าสู่อีกตัวหนึ่ง ถ้าเป็นอย่างเงี้ย จะเรียกว่าอ่ากลับไปดูนะคะ ตัวที่ไม่มีกรรมมันเรียกว่า intransitive verb และถ้ามีกรรมเราก็จะเรียกมันว่า transitive verb แล้วเราจะย่อมันว่ายังไงดีคะ ในเมื่อเราย่อ intran ว่า วี ไอ transitive เราจะย่อกลับว่า วี ที ค่ะ วี ที คนละอันกับแหนมเนือง วี ที อันนี้เป็น วี ที <laughs> ทำให้หิวไงคิดถึงแบบอยากกิน อุดรใช่ไหมของดีของดี เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่า ถ้าเราต้องมานั่งจำเนี่ยว่า verb อันเนี้ยอยู่กลุ่มนี้อยู่กลุ่มนี้มีประโยชน์ไหมล่ะ No น้องไม่ต้องจำ วิธีการเรียนที่ถูกต้องก็คือว่ามันต้องเช็คตามประโยคนี้เลย สมมุติต้องบอกว่าอ๋อแสดงว่า turn เป็น แอล วี พี่ก็บอกไม่ไม่เสมอไป turn เป็น วี ที ก็ได้ แล้วแต่ประโยค และสังเกตว่าเมื่อมันเปลี่ยนฟังก์ชันปุ๊บความหมายมันก็จะเปลี่ยนตาม เห็นไหมคะมันมันไม่มีอะไรคงที่มันขึ้นอยู่กับทุกอย่าง structure และ meaning สัมพันธ์กันเสมอ โครงสร้างเปลี่ยนความหมายก็เปลี่ยนนะฮะคือเรียนให้ฉลาดคือต้องสังเกตไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆ วันนี้จะไม่มีเรื่องของความจำเลยไม่มีเลย ทุกคนต้องเรียนเข้าใจหมดเลย แล้วก็ลองลองลองจัดกลุ่มให้มัน เราจะเราจะมาฝึกจัดกลุ่ม verb เหล่านี้กัน ตอนนี้มีคำโผล่มาแล้ว สามคำนะฮะที่เป็นรหัสของเรา อันที่ หนึ่งก็จะเป็น วี ไอ อันที่ สอง คือ แอล วี และอันที่ สามผมว่าคิดนิดๆก็คือ วี ที อ่ะได้ สาม ตัวนี้ก่อนนะฮะ ยังไม่หมดเดี๋ยวยังมีอีก ขอลองดูที่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ของ O-NET สองศูนย์หนึ่งสาม ทำพร้อมกันเลยก็ได้ Richard was sincerely when he said he was glad to see each of us at the reception. Richard ดู sincere มากตอนที่เขาพูดว่าเขาดีใจที่เราเจอพวกเราที่ reception มองออกไหมว่าข้ออะไรผิด เอาแค่ A B C D ก่อน A เพราะ น้องเห็นคำว่าอะไร was และ was เป็น L V ต่อจากมันก็ต้องเป็น S C แล้วเมื่อกี้ทำ S C ทั้งหมดอะมี S C ที่เป็น adverb มีไหม ไม่มี มีแต่ adjective วิธีแก้ก็คือตัดอะไรขึ้นไปคะ ly เวลาแก้ดูนะคะ นี่คือตอบข้อ A ใช่ไหมคะ น้องต้องเลือกด้วยว่าแล้วไปแก้เป็นข้อไหนคำตอบก็จะกลายเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เลือก เอ สี่ เป็นคำตอบค่ะเรียบร้อย อันนี้คือ O-NET ยุคยุคที่ต้องแก้ด้วยยุคของหนูก็คือข่าวดีก็คือไม่ต้องแก้แล้วไม่ต้องแก้แล้ว แค่กาก็จะจะแย่จะแย่อยู่แล้ว <laughs> ยุคยุคที่เกิดเร็วไปหน่อยก็จะโดนต้องแก้ด้วย แล้วสมมุติถ้าพี่ๆเขาเลือกนะ สมมติเนี่ยเขาตอบ A ใช่ไหมแต่เขาไปแก้เป็นสมมติไปแก้เป็น เอ สอง เงี้ยได้กี่คะแนน ศูนย์ เลือกถูกก็ต้องแก้ให้ถูกด้วยใช่ไหมบางคนเนี่ยเลือก A ไปแก้ เอ สอง ก็ก็ศูนย์ต้องเลือก A แล้วไปแก้เป็น เอ สี่ ถึงจะได้สองคะแนน ก็คือฟันกันระหว่างสองกับศูนย์คะแนน O-NET มันถึงพินาศทั้งประเทศไง <laughs> เข้าใจไหมเพราะมันแบบมันมันพี่ว่ามันก็โอเคมันมันสองกับศูนย์แล้วมันจะออกมาเป็นเป็น part ที่ฆ่ากันตายในตอนนี้แหละออกมาแค่สิบข้อฮะยี่สิบคะแนนสิบข้อเป็นอย่างเงี้ยนะ ยุคของน้องเนี่ย ไม่มีละอย่างนี้ ยุคของหนูจะเจออีกแบบหนึ่งอืม คือจะเป็น paragraph มาฟังนะเป็น paragraph มานะแล้วก็เขาจะขีดมาให้ห้าตำแหน่ง แล้วเขาจะบอกว่าห้าตำแหน่งเนี้ยมันผิดอยู่แล้ว ไม่ต้องเลือกผิดให้แล้ว หน้าที่คือให้แก้มาอืมให้แก้มา คือให้แก้แต่ไม่ต้องเลือก และความให้แก้เนี่ยง่ายอีกก็คือมี choice ด้วยว่าจะแก้เป็นอะไรอืมฉะนั้นยุคน้องก็โชคดีมากคือ ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่แบบปั๊มช้าไปนิดนึงอ่าถ้าถ้าปั๊มถ้าปั๊มเร็วกว่านี้ก็จะไปเจอยุคนี้นะคะอ่า เรียบร้อยนะคะ ข้อนี้อ่า แล้วบางแล้วบางคนนะไม่อ่านโจทย์เลยเลยนะ เข้าไปถึงปุ๊บเห็น A B C D ใช่ไหม แล้วก็มีให้แก้ด้วยใช่ไหมบางคนไม่อ่านโจทย์เลยไปถึงก็แก้เลย อ๋อ A สี่ B สอง C หนึ่ง D พีคมาก answer sheet ดำเมี่ยมเลยอะแบบไม่อ่านคำถามเลย ไม่อ่านคำคำสั่งเลยเขาบอกว่าให้ให้แก้จุดเดียว แก้หมดเลย A ก็ผิด B ก็ผิด C ก็ผิด <laughs> นึกออกว่า แล้วน้องคิดดูว่าน้องนั่งทำข้อสอบอยู่อย่างเงี้ยนั่งทำทำอยู่อะแล้วเห็นว่าเพื่อนข้างๆกาผิดอย่างเงี้ย น้องจะทำยังไงอะ น้องจะยกมือบอกขอโทษนะคะเขากาผิดค่ะ <laughs> มันก็ไม่ได้ปะ แล้วแบบคนคุมสอบเดินมาแล้วเธอเห็นได้ยังไงเธอลอกเหรอเอาเปล่าคนหนูเหลือบไปเห็นพอดีแล้วหนูหนูแค่หวังดีอยากให้เขาลบหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะพอถึงหน้างานก็ตามเลยตามเลยเนาะก็ได้แต่หันไปมองแล้วก็ยิ้ม กาผิด <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดกาหมดเนี่ยก็คือศูนย์นะฮะ ก็คือข้อสอบไม่เครื่องมันไม่ตรวจเข้าใจไหมถือว่าฟาวไปแล้วมันต้องต้องอ่านคำสั่งดีๆว่าเขาให้กากี่ข้อเขาให้กาข้อเดียว อันนี้เรื่องจริงที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าแล้วหนูทำไงหนูเห็นเขากาผิดหนูก็ไม่กล้ายกมือบอกเลยฮะเพราะว่าหนูกลัวเดี๋ยวโดนโดนซวยแบบถูกต้องแล้วฮะถ้าหนูยกมือบอกหนูก็จะซวยเองด้วยฮะบอกว่าเนี่ยค่ะเขากาผิดเนี่ยฮะก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาให้เขากาผิดไปอ่ะต่อไปนะคะ Choose the underlined part that is incorrect อ่ะลองมาเลือกแบบธรรมดาบ้างแบบที่ไม่ต้องแก้แบบที่ไม่ต้องแก้ It seems reasonably that the an- anemones are likely to eat any meaty morsel which they happen to come into contact with. เอาจริงๆนะ เห็นปุ๊บตอบได้เลยคำว่าอะไร seems ถูกไหม และ seems เป็น L V ถูกไหม ถ้าเป็น L V ก็ต้องตามด้วย S C แต่ S C มีทางเป็น L Y ได้ไหมคะ ก็จะเปลี่ยนจาก reasonably เป็น reasonable ถูกต้อง ข้อ A ผิดค่ะ ง่ายไหมอืมแค่นี้เอง แล้วเวลา apply จริงในในโจทย์จริงก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่ได้ออกมากไปกว่านี้ก็ออกแค่นี้ เพราะมันคือ L V S C ก็คือเป็น adjective เท่านั้น มันไม่มีทำเป็น adverb seems reasonable ผ่านนะคะ